สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้นาพาพี่น้องมากินข้าวนอกบ้านเนาะจ้าพี่น้อง มาเพิ่มน้ำหนัก พอดีว่าหมู่ของนามาเล่นนำเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกลับไปลาวแล้วก็กลับมาเอาของมาฝาก ก็เลยพากันมากินหมูกระทะเนาะจ้าพี่น้อง วันนี้เรามากินหมูกระทะกับ
เอ้ย
เจ๊มุก เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้ว
เอาหน่อยไหม เฮีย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 
3 ปีแล้วจ้ะ
ดูดกินดูดกินดูช้อนช้อน
<laughs>
กินแล้วนะนี่เต้นนี่ก็ได้เอา
อันนี้สามีเพิ่น
น่ะ เอากระดาษมาให้นะ
โสด
อันนี้สามีไผบุเอาบ่แม่น <laughs>
โสดด้วย สามีเพิ่น
โสดทางนี้โสด
ฮะ
โสด
อะไรนะอ้วน
โปรโมทต่อด้วย กิน
อันนี้เป็นหมู่อยู่บ้านเดียวกันกับน้าเนาะ
โสดเด้อจ้า
อยู่ปากเซ อัน
โสดโปรดจูบเด้อจ้า
ได้ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัว อันสามีเพิ่นเป็นคนบ้านบ้านหว่าน บ้านหว่านบ้านงิ้ว วันนี้เขามาเลี้ยงหมูกระทะนะคะ
บอกมันไป ไปเดี๋ยวมันสิมานำบ่พันเขาปลูกเนี่ย
<laughs> ผู้ใดว่าสองผัวเมียนี่นะคือกันเม่นเข้ามาเด้อ <laughs> เม่นเข้ามาเด้อว่าหน้าคือกันบ่ <laughs> คือกันอีหลีเดะ
คือกันปะ
คือกันเดะ แต่ก่อนมีคนทักว่าอั่น ข้อยกับน้าไอ้ปอน่ะคือกันว่าซั้น เขานึกว่าพี่น้องกันว่าซั้น คือบ่อนใด น้องอันดาอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
เฮ็ดเนียนเบิดล่ะ
แซ่บมาก
กล่องมึงต้องสดดีเด้อเฮ้ย
จิ้มความ
เสร็จเสือว่า
มีอยู่นะกระดาษทิชชู่มีอยู่
เรียกชื่อกันอยู่ฮะเนี่ย
จำอยู่
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมอันดา อร่อยไหมลูก มากินข้าวกับไผมื้อนี่ กินข้าวกับแม่หยัง ฮะ
เอามาแล้ววะ
บ่ได้สน ไม่เอาขาตั้งกล้องใหม่
เดี๋ยวจะไปบอกเขาว่าเผือกกัน
อืม
อืม อันนี้แซ่บ
ยัง สายบัว
เขาหัวกล่องเขาพูดเขาบ่ได้ว่าน้ำใจเด้
บ่ โอ้ยห่ามึงเอ้ย
บอกกับเธอนั่นแหละ
เราไปใช้เสียงอีกเดียว
มึงอัดได้บ่
ไม่ยัง
มึงเฮ็ดหยัง
อัดวิดีโออะ ไปเบิ่งจักเทื่อบ่
เบิ่งอยู่
หึ
เบิ่งไปต่อบัตรก็ไปเบิ่ง นั่งเฮือกปึ๊กปึ๊กปึ๊ก มีตังนั่งพร้อม ตังมันคือตังอะไร
อ้วนน้ำหนักขึ้นบ่ทันเลย
แม่เราสิว่าได้ผลไปไสบ่
บ่ได้บอกว่าทำไมน้ำหนัก
บอกอยู่ แต่ว่าบ่ได้เมื่อนี่แหม เฮ้ยกุ้งใส่น้ำปลาแซ่บอยู่เด้เฮ้ย
อ้วนซิมเบิ่งบ่
อิหยัง อิหยัง เสียมแล้ว
กุ้งใส่น้ำปลาไหม
กินแล้วแซ่บอยู่เด้
เอาไหม
อะไรคะ ห่อมากินหมูกระทะห่อขนมกลับวะเนี่ยโอ้บ่ธรรมดา
ห่อกลับ
กลับแล้วบ่บาดนี้
เฮ้ยเขาไปปั๊บเขาได้บาท
เอาเห็นโทรศัพท์อ้ายบ่
กลับแล้วใช่ไหมคะ
กลับแล้วค่ะ
เห็นโทรศัพท์อ้ายบ่
เอาอีกแล้ว
วันเสาร์เจอกันไปกินข้าวปลาวันเสาร์ พอเซียว วันเสาร์ไปกินข้าวปลาเด้อ ไม่ดีเด้อเอาบักฮุงมาตำ พอกัน
โอเคโอเค
เย็นแล้วบอก
เอาไว้แล้ว
<laughs> โอเคบ๊ายบายขับรถดีๆเด้อวันเสาร์วันเสาร์พอกันดีๆเด้อ
โอเคโอเค
จ้า นี่ผู้ใดอยากติดกระจก ติดตั้งกระจก ติดต่อได้เด้อนี่ติดต่อ ได้เด้อนี่เด้ออันอีสานกองฮึตำบลอะไรนะ
คนสวย นะ
ตำบลโนนไทรศรี
ไปทั่วราชอาณาจักร
<laughs> ไม่พูดถึงว่าเธออยู่
ร้อยเอ็ด
โอเค โอเค เดินทางดีๆค่ะ
บ๊ายบาย
บอกให้เขามาเฮ็ดกระจกนำแน่ กระจกฟ้า
<laughs> สวัสดีพี่น้อง ตัดภาพมาอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง หน้าบ่ได้อัน แพมันจะน้ำมันจะหก อันหน้าบ่ได้ เอาคลิปลงเนาะค่ะ คลิปที่ว่าไปกินหมูกระทะมื้อวาน เพราะว่ามันสั้นเนาะค่ะ ก็เลยมาอัดต่อมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง สิมาเฮ็ดอาหารแลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ อันหมู่มาแต่ลาวนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นเอาหมากอันนี้มาให้ก็เลยสิผัดใส่หมูเนาะค่ะ ผู้ใดรู้จักแหน่พี่น้อง บ่รู้ว่าประเทศไทยเขาเอิ้นหมากอิหยังเนาะ แต่อยู่บ้านนานั่นหมากสะเวอ ก็เลยสิเอามาผัดแซ่บๆเด้พี่น้อง ผัดใส่หมู
บักกะทัน
เอิ้นหมากกะทันบ่
แม่น
บ่เคยเห็นจัก บ่ค่อยเห็นเนาะ บ่ค่อยเห็นเพิ่นเอามาขายนำตลาด หรือว่าเฮาบ่เห็นบ่ มันอาจจะมีแต่เฮาบ่เห็นเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางเหนือนั่นเห็นอยู่เดะ แต่บ่รู้ว่าเขาเอิ้นหมากอิหยัง อาจจะเอิ้นบ่คือกัน ผู้ใดเคยกิน ผู้ใดรู้จักเม้นมาเด้อค่ะ นี่ให้เบิ่งหมาก ให้เบิ่งลูกมันอีก ผัดใส่หมู ผัดใส่ไก่อร่อยนะ สะเบอน้อย อยู่ลาวนะเขาขายหลายหลาย นาก็เลยจะมาผัดใส่หมู เพื่อนสาวเอามาให้ เพิ่นมาแต่ลาว เพิ่นเอาหวด เอาแนวบองปลาแดกมาให้ ก็ขอบคุณเนาะค่ะ คนบ้านเดียวกันนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อนของนาเรียนมานำกัน นาก็ล้างเนาะพี่น้อง เอามาล้าง แล้วก็สิเอามาสับเนาะค่ะ ข้างในมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง น่าก็หั่นแล้วเนาะพี่น้องก็หั่นประมาณนี้เนาะค่ะ นึ่งกินกับแจ่วกับปลาก็แซ่บเด้พี่น้อง หมูก็หั่นเสร็จแล้วเนาะค่ะ อันหน้าอันแช่น้ำไว้จักหน่อยเนาะค่ะ มันจั่งบ่อัน โอ้แมงวัน จั่งบ่แข็งเนาะค่ะ หั่นไว้แต่เว็นๆพู้นล่ะพี่น้อง
ตานี่เป็นแนวใหม่
เอาฝาหม้อปิดไว้ให้มัน บักสะเบอมันสุกเนาะพี่น้องคราวหนึ่ง มื้อนี้เป็นคือทรงฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง ฟ้าก็ร้องว่าซั่นหว่างแลงหั้น ลมก็มาเนาะค่ะ คือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ บักสะเบอเราก็เปื่อยแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ยจ้า ง่ายๆค่ะพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องบ่ใส่พริกเนาะค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง อาหารเราก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ผัดหมักสะบือใส่หมูเนาะพี่น้อง แล้วก็ไข่เจียวเนาะค่ะ มื้อนี้ง่ายๆ กินข้าวจ้าวเนาะจ้ะพี่น้อง สองจานเลย มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ
อ้อ มาพอดี เรื่องขนมไม้จักหน่อยแน่นะ
อันดาครับ ทำอะไรลูก อันดาน้อย อันดา จ๊ะอี ดูอะไรเอ่ย ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว บ่คือตอนเด็กน้อยเด้ ตอนเด็กน้อยนี่ บอกให้สวัสดีก็สวัสดีเด้พี่น้อง ซุมื้อนี่บอกยากจักหน่อย บอกให้สวัสดีนี่อยากอายกล้องแล้ว เบิ่งการ์ตูน